กำลังยื่นวีซ่านักเรียนไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียอยู่ใช่ไหมครับ และเอเจนซี่นะครับก็สอบถามว่าเรามีสปอนเซอร์ไหมนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมาแนะนำนะครับถึงรายละเอียดของคนที่จะมาเป็นสปอนเซอร์ของเรา ในการยื่นวีซ่าไปเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียให้ครับ โอเคก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าการยื่นวีซ่านักเรียนของประเทศออสเตรเลียนะครับ เอกสารที่สำคัญมากๆเลยก็คือเอกสารทางด้านการเงิน เอกสารทางด้านการเงินที่ทาง Immigration นะครับหรือทางตมของประเทศออสเตรเลียนะครับ request มาหลักๆ ก็มีอยู่ สอง อย่างนะครับสองอย่างอย่างแรกก็คือ statement ย้อนหลังนะครับหกเดือนเพื่อตรวจสอบนะครับ ว่าเรามีการเดินบัญชีแบบใดนะครับ ส่วนที่ สอง ก็คือใบรับรองยอดเงินนะครับ ใบรับรองยอดเงินนะครับ ก็จะต้องถูก fix ในยอดเงินที่ตาม Immigration กำหนดไว้นะครับ ดังนั้นนะครับ คนที่ยื่นวีซ่านักเรียนโดยเฉพาะเด็กจบใหม่หรือคนเพิ่งเริ่มทำงานนะครับ ก็อาจจะยังไม่มีการเงินที่ดีมากพอในการยื่นเพื่อ support ตัวเองในการไปเรียนนะครับ ดังนั้นนะครับเขาจึงเปิดโอกาสให้ไม่ว่าจะเป็นญาตินะครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เน้นนะครับที่เป็นญาติจริงๆนะครับ สามารถเข้ามา support ในเรื่องการเงินได้ครับ โดยผู้ที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะครับ ที่เป็นญาติเรานะครับ เขาจะต้องยื่นเจตจำนงว่าเงินที่เขาจะเอามาโชว์ให้ Immigration ดูหรือสถานทูตดูครับ จะเป็นเงินที่คอย support เราในตลอดระยะเวลาที่เราทำการศึกษาอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่งวงเงินก็จะแตกต่างกันระหว่างคอร์สนะครับ ถ้าคอร์สภาษาวงเงินก็อีกวงเงินหนึ่งนะครับ แต่เป็นคอร์สปอตรีปอโทนะครับ ก็จะมากขึ้นตามคอร์สและระยะเวลาที่เราอยู่ภายในประเทศออสเตรเลียนะครับ ส่วนถ้าน้องๆนะครับอยากรู้ว่ายอดเงินนะครับที่เราควรมีอยู่ในบัญชี หรือคนสปอนเซอร์เราควรมีอยู่ในบัญชีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะบอกให้หมดเลยครับ เริ่มแรกนะครับคอร์สสุดฮิตที่น้องๆสนใจไปเรียนมากที่สุด ก็คือคอร์สเรียนภาษาที่ประเทศออสเตรเลียนะครับ ซึ่งการเรียนภาษานะครับก็จะแบ่งเป็นเป็นเดือนนะครับ บางคนก็ไป หก เดือนบ้าง แปด เดือนบ้าง หนึ่ง ปีบ้างนะครับ แต่พี่พูดถึงในยอดเงินที่น้อยที่สุดนะครับ ก็คือยอดเงินสำหรับคนยื่นวีซ่าเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลีย เป็นเวลา หก เดือนนะครับ ปัจจุบันนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเขาก็จะ request กัน อันนี้พี่ตีเป็นเงินไทยนะ ไม่ได้เป็นเงินดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับ เดี๋ยวพวกเราจะงง เอาอย่างนี้ ใครที่มีความต้องการจะเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียในคอร์ส General English นะครับ หรือคอร์สภาษาอื่นๆนะครับ แนะนำหกเดือนไปเรียน หก เดือนนะ ยื่นไป เจ็ดแสน บาทขึ้นไป เจ็ดแสน บาทขึ้นไป บางคนโอ้โหตกใจจะเอาเงิน เจ็ดแสน บาทมาแต่ เจ็ดแสน บาทนี่คือเงินโชว์นะครับ เงินโชว์ไม่ได้เงินใช้ ใครเป็นคนโชว์ก็คือสปอนเซอร์ครับ เขาจะต้องมีเงินคงเหลือแบบเงินนอนนิ่งๆอ่ะในบัญชีอ่ะ เจ็ดแสน บาทขึ้นไปถึงสามารถยื่นวีซ่าได้ นะต้องเป็นเงินนิ่งๆ บางคนนะครับจะนำเงินเข้ามาก้อนเดียวได้ไหม อย่างเช่นไปขายที่ดิน อย่างเช่นไปขายรถได้อะไรอย่างนี้ได้สามารถนำเอกสารการเงินมาชี้แจงได้ว่าเราซื้อขายจริงๆ แต่บางคนนะครับที่วีซ่าไม่ผ่านนะครับ ยกตัวอย่างเช่นไปหยิบยืมเงินมา ถามว่ามันผ่านไหมมันมันไม่ได้การันตีนะครับว่าการไปยืมเงินคนมาใส่บัญชีของสปอนเซอร์หรือของเราอ่ะมันจะทำให้ผ่านหรือไม่ผ่าน แต่สุดท้ายนะครับเขาจะดูจาก statement ย้อนหลัง หก เดือนที่เขาขอไปว่าไอการเงินที่เข้ามาครับมันเป็นเงินสะสมของสปอนเซอร์เราเรื่อยๆ จริงไหม ถ้าแบบมันสะสมมาปีหนึ่งสองปีสามปีมาเรื่อยๆจนถึง เจ็ดแสน บาทจนถึง หนึ่งล้านบาทอันนี้ดี แต่ถ้าอยู่ดีหยิบยืมเงินเพื่อนมาไปของใครมาไม่รู้แล้วก็เอามาใส่ในบัญชีของสปอนเซอร์ อันนี้ก็ต้องมีความเสี่ยงนะครับ อันนี้มีความเสี่ยงขอบอกได้เลยว่า เพราะว่าเขาอาจจะไม่เชื่อว่าเงินที่จะเอามา support เราในการไปเรียนของสปอนเซอร์นั้นอ่ะ มันเป็นของสปอนเซอร์จริงๆ นั่นหมายถึงถ้ามันไม่ใช่เงินของสปอนเซอร์จริงๆ เราอาจจะมีการถอนออกหลังจากยื่นวีซ่าเสร็จแล้ว ดังนั้นคนที่เอาเงินมาโดยที่ไม่รู้ที่มาที่ไปก็อาจจะมีความเสี่ยงได้ โอเค ส่วนใครที่อยากรู้ว่าใครเป็นสปอนเซอร์ได้บ้าง แฟนเป็นได้ไหมเพื่อนเป็นได้ไหมเอางี้พี่จะขีดเส้นใต้ง่ายๆเลยว่า คนที่เป็นสปอนเซอร์ได้ คือพ่อแม่พี่น้องญาติที่มีสายเลือดเดียวกันเท่านั้น เพื่อนแฟนกิ๊กคนรู้จักคนข้างบ้านไม่สามารถเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับ แต่น้องๆหลายคนนะครับ ก็เกิดความสงสัยว่าถ้าหนูไม่มีสปอนเซอร์หนูจะสปอนเซอร์ตัวเองได้ไหม คำตอบก็คือได้ เราสามารถสปอนเซอร์ตัวเองได้ แต่อยากให้น้องๆทุกคนเข้าใจว่าการเป็นสปอนเซอร์นั้น นั่นหมายถึงการเป็นสปอนเซอร์เรื่องเงิน ถ้าเราทำงานมาหลายปีมากมีเงินสะสมที่จริงๆอ่ะเงินสะสมจริงๆของเราสะสมมาเรื่อยๆจนเรามีเงินตามยอดแล้ว เจ็ดแสน หนึ่งล้าน อันนี้เราสามารถสปอนเซอร์ตัวเองได้ แต่เราก็ต้องชี้แจงนะครับว่าเงินนี้มาจากไหนเราทำงานอะไรเรามีใบรับรองงานไหมเรามี statement การ การรับเงินของงานนั้นๆไหมเรามีหลักฐานไหม อันนี้เราก็สามารถสปอนเซอร์ตัวเองได้ แต่ถ้าใครที่ไม่มั่นใจว่าการเงินฉันจะดีพอ พี่แนะนำยังไงก็ต้องใช้สปอนเซอร์ครับ และหลายคนก็ถามพี่นะครับ พี่คะถ้าสปอนเซอร์เป็นญาติหนูจริงๆอ่ะ แต่คนและนามสกุลน่ะ มันได้ไหมเอาอย่างนี้คนเป็นสปอนเซอร์นะครับหนูคิดง่ายๆเลย แค่สายเลือดเดียวกันนามสกุลไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกันก็ได้ แต่เราสามารถตรวจเช็คได้นะครับ จาก ทะเบียนบ้านนะครับ เขาจะมีชื่อคุณพ่อคุณแม่ของคนเป็นสปอนเซอร์ เราก็จะเอามาเทียบกับญาติเรานะครับ ว่ามีพ่อแม่เดียวกันไหมหรือพูดได้ง่ายมันสืบได้แม้แต่คนและนามสกุลครับ โอเคน้องๆน่าจะนึกภาพถึงสปอนเซอร์ออกแล้วนะครับว่ามีหน้าที่ทำอะไรแล้วมีเพื่ออะไรนะครับส่วนนะครับประเด็นต่อไปก็คือน้องๆคนไหนนะครับที่กำลังหาสปอนเซอร์หรือกำลังพูดคุยกับญาติๆหรือคุณพ่อคุณแม่นะครับอยากรู้ว่าสปอนเซอร์ต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับใครมีปากกานะครับหยิบมาจดนะครับแต่ถ้าใครไม่มีปากกานะครับก็กดติดตามพี่ไว้ได้นะครับแล้วก็สามารถกลับมา rerun ดูได้นะครับโอเคเอกสารที่สปอนเซอร์ต้องใช้นะครับจริงๆก็เป็นเอกสารทั่วไปนะครับเอกสารตัวแรกนะครับก็คือพาสปอร์ตทั้งเล่มเก่าเล่มใหม่อันนี้ถ้ามีนะถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับส่วนอันที่สองนะครับก็คือบัตรประชาชนนะครับอันนี้ต้องมีแน่นอนนะครับส่วนข้อที่สามก็คือทะเบียนบ้านนะครับ ทะเบียนบ้านนะครับของสปอนเซอร์ต้องยื่นแน่นอนครับ ส่วนอันที่สี่ก็คือใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะ ห้าทะเบียนสมรสทะเบียนหย่าถ้ามี หกหนังสือรับรองงานณปัจจุบันอันนี้ยังไงก็ต้องมีนะครับใครนะครับที่ทำงานประจำนะสปอนเซอร์ทำงานประจำนะให้สปอนเซอร์นะครับไปขอใบรับรองนะครับรับรองงาน จากต้นสังกัดนะครับให้ออกทั้งตำแหน่งนะครับวันเริ่มงานนะครับและก็ยอดเงินเดือนนะครับว่าได้เงินเดือนเดือนละเท่าไหร่นะครับให้ทางต้นสังกัดออกได้เลยส่วนสปอนเซอร์ใครนะครับที่ไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะครับหรือมีธุรกิจส่วนตัวนะก็ให้ใช้ใบหนังสือรับรองของบริษัทนะครับหนังสือที่เขาไว้จดทะเบียนบริษัทนะครับสามารถยื่นแทนใบรับรองงานได้นะครับส่วนข้อที่เจ็ดและข้อที่แปดอันนี้ก็เป็นค่อนข้างสำคัญก็คือข้อที่เจ็ดก็คือ statement ย้อนหลังหกเดือนเพื่อตรวจสอบการเดินบัญชีนะครับอันนี้จริงๆแล้วอ่ะเขาก็ไม่ได้ request มาก นะครับแต่พี่แนะนำให้ยื่นไปด้วยก็คือ statement ย้อนหลังหกเดือนของสปอนเซอร์นะครับเอาแค่ของสปอนเซอร์นะของเรายื่นไม่ยื่นก็ไม่เป็นไร นะครับส่วนข้อที่แปดนะครับก็คือ bank guarantee หรือใบรับรองยอดเงินอันนี้สำคัญที่สุดนะข้อแปดน้องล็อกไปเลยว่า ใบรับรองยอดเงินคงเหลือณปัจจุบันของสปอนเซอร์สำคัญมากๆคือสปอนเซอร์นั้นจะต้องเดินทางไปที่ธนาคารนะครับและไปขอ bank guarantee โดยให้ธนาคารนั้นนะครับแปลงค่าเงิน ที่คงเหลือเป็นที่เป็นเงินไทยครับให้เป็นดอลลาร์ออสเตรเลียหรือพูดได้ง่ายเลยก็คือเข้าเข้าไปที่ธนาคารนะแล้วไปขอ bank guarantee หรือใบรับรองยอดเงินให้แปลงเงินเป็น เอ ยู ดี เท่านั้น เอ ยู ดี เท่านั้นนะครับหลักฐานของสปอนเซอร์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับต่อแต่อีกอย่างนะครับพี่แนะนำนะครับสปอนเซอร์ท่านใดนะครับที่มีทรัพย์สินอย่างเช่นบ้านอย่างเช่นรถอย่างเช่นที่ดินสามารถแนบเพิ่มเพื่อสปอนเซอร์ของเราได้นะครับสามารถแนบเพิ่มเพื่อยืนยันว่าเราค่อนข้างค่อนข้าง มีฐานะที่จะสามารถ support ลูกเราหลานเราในการเรียนต่อที่ประเทศออสเตรเลียได้นะครับแต่ไม่สามารถเอามาทดแทนเงินได้นะบางคนถามผมว่า เออพี่น็อตคะหนูไม่มีเงินสดเลยสปอนเซอร์หนูก็ไม่มีเงินสดเลยแต่หนูหนูมีที่ดินอยู่ร้อยไร่อะหนูสามารถเอามาแทนเงินสดได้ไหมหรือหนูมีบ้านอะเอาไปจำนำจำนองได้ไหมอันนี้ไม่ได้นะครับเขา request มาว่าต้องเป็นแบบ saving bank เท่านั้นเป็นแบงก์ออมทรัพย์เป็นเงินสดเท่านั้นไม่สามารถเอาทรัพย์สิน ไม่สามารถเอาเงินกู้ ไม่สามารถเอาเงินยืมมาทดแทนของเงินสปอนเซอร์ได้ครับส่วนสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่กำลังสงสัยว่าสปอนเซอร์คนนี้จะดีกว่าคนนี้ไหมคนนี้ควรให้เป็นสปอนเซอร์หนูไหมหรือหนูต้องใช้คุณอาที่เป็นข้าราชการหรือต้องใช้คุณแม่ที่เปิดบริษัททักมาถามพี่ได้ว่าสปอนเซอร์แบบไหนเหมาะสมที่สุดนะครับเพราะว่าสปอนเซอร์นะครับถือว่าเป็นคนที่สำคัญมากๆในการเป็นส่วนหนึ่งในการพิจารณาวีซ่าของเราว่าวีซ่าของเราจะถูกอนุมัติหรือถูกปฏิเสธสปอนเซอร์ค่อนข้างสำคัญนะครับใครนะครับไม่อยากปวดหัวหาข้อมูลเองนะครับทักพี่มาเดี๋ยวพี่จะทิ้งนี่ อ่าไลน์ไว้ให้นะครับสามารถ add มาคุย add มาสอบถามรายละเอียดทั้งหมดกันได้นะครับไม่มีค่าบริการใดๆในการปรึกษานะครับสามารถ ปรึกษาพี่ได้ฟรีตลอดเวลานะครับใครงงว่าอยากทำวีซ่านักเรียนไปเรียนต่ออยากทำวีซ่าท่องเที่ยวไปเที่ยวออสเตรเลียกับเพื่อนอยากไปเรียนด้วยไปทำงานด้วยปรึกษาพี่ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับหวังว่าข้อมูลที่พี่ให้นะครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆที่กำลังยื่นวีซ่านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ